ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ภายในบาร์ นักท่องเที่ยวที่ถูกควบคุมตกใจจนสติแตกเช่นกัน คนสุขภาพดีคนหนึ่ง เมื่อเดินไปถึงประตู ทันใดนั้น ศีรษะของเขาหลุดกลิ้งไปกับพื้น เรื่องนี้เหลือเชื่อมาก ผู้เป็นหัวหน้าหวาดกลัวเช่นกัน ใบหน้าซีดเผือด ก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว พูดว่า เร็ว มีศัตรูชายชุดดำติดอาวุธที่เหลือไม่กี่คนเริ่มตึงเครียดทันที พวกเขายกปืน จ้องไปที่ประตูด้วยความระมัดระวัง กลัวจะมีทหารนับพันบุกเข้ามาจากภายนอก เวลานี้ผู้เป็นหัวหน้าตื่นตระหนกมาก เขาสั่งสามทีมเฝ้าอยู่ด้านนอก หากทั้งหมดประสบอุบัติเหตุ วันนี้เขาต้องตายแน่นอน เมื่อนึกถึงเรื่องนี้ เขาเล็งปืนไปที่ตะวันนาทันที ตะโกนว่า พวกแกเป็นใคร รีบออกไปจากที่นี่ ไม่เช่นนั้นฉันจะฆ่าเธอ จากนั้นเขาพูดกับลูกน้องที่อยู่รอบตัวว่า ไม่ต้องเล็งปืนไปที่ประตู ให้เล็งไปที่ตัวประกันรอบๆ คอยฟังคำสั่งฉัน เมื่อฉันบอกให้ยิง ให้ฆ่าทุกคนที่นี่ เมื่อตัวประกันที่อยู่รอบๆได้ยินดังนั้น พวกเขากรีดร้องด้วยความหวาดกลัว ขณะหัวหน้ากลุ่มชายชุดดำกำลังจะตวาดด่าทอ ทันใดนั้นพบว่าตัวประกันที่อยู่รอบๆตัวเขาดูเหมือนจะหมดสติไปทันทีแต่ละคนเหมือนจะหมดสติไปพร้อมกัน เขาและลูกน้องเกิดความสับสน อึ้งไปพักใหญ่ พวกเขาอยากจะคิดว่าคนเหล่านี้คงแอบตกลงกันแกล้งทำเป็นตาย แต่เมื่อคิดว่าคนเหล่านี้ถูกควบคุมใต้จมูกพวกเขาตลอดเวลา จะมีโอกาสสมคบคิดกันได้อย่างไร หรือคนทั้งหมดหวาดกลัวจนหมดสติเพราะถูกจ่อปืนใส่ แต่จังหวะและการเคลื่อนไหวพร้อมเพรียงกันมากเกินไปไหมหัวหน้ากลุ่มชายชุดดำงุนงงสับสน แต่พบตัวประกันไม่ได้หมดสติทั้งหมด มีตัวประกันสามคนยังมีสติสมบูรณ์ที่นี่ หนึ่งคือตะวันนา หนึ่งคือฮามิด และอีกคนหนึ่งคือเบอร์นาร์ดเอโนผู้มั่งคั่ง หัวหน้ากลุ่มชายชุดดำงุนงงมากกว่าเดิม เขามองไปที่คนทั้งสาม ถามว่า ทำไมพวกคุณสามคนไม่หมดสติ ตะวันนาไม่เข้าใจเช่นกัน เหตุใดพ่อแม่ของเธอหมดสติเหมือนคนอื่น เธอพูดได้เพียงว่าฉัน ฉันไม่รู้ หัวหน้ากลุ่มชายชุดดำมองไปที่ฮามิด กัดฟันพูดว่า ฮามิด คุณไม่ได้หมดสติเหมือนกัน บอกฉันมาตามตรง คุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไม่ ฮามิดสับสนมากเช่นกัน แต่เมื่อสงบสติอารมณ์ เขาแซงทำเป็นประหลาดใจ ถามว่า คุณเป็นใคร รู้ชื่อจริงของฉันได้อย่างไร ชายชุดดำพูดด้วยความขุ่นเคืองอย่างยิ่ง เมื่อเรื่องมาถึงขั้นนี้ ไม่จำเป็นต้องปิดบังคุณ เป้าหมายแท้จริงของเราครั้งนี้คือสังหารคุณ คุณเป็นจักรพรรดิท้องถิ่นตะวันออกกลางอยู่ดีๆไม่ชอบ กลับมาพักร้อนที่นี่ ตอนนี้เมื่อฉันติดกับดักของพวกคุณ ฉันอยากฆ่าคุณด้วยกระสุนนัดเดียวจริงๆ ลูกน้องคนหนึ่งพูดขึ้นทันทีว่า เจ้านาย ยังลังเลอะไรอีก ฆ่าไอ้สาระเลวฮามิด ฆ่ามันซะ นั่นเท่ากับภารกิจของเราจะสำเร็จไปครึ่งหนึ่ง ชายชุดดำพูดอย่างเย็นชา ไม่ต้องให้คุณสอนฉันควรทำอย่างไร มีศัตรูลึกลับที่ไม่รู้จักอยู่ภายนอก เราต้องควบคุมคนเหล่านี้เป็นตัวประกันจึงจะมีโอกาสเอาชีวิตรอด สำหรับหัวหน้าชายชุดดำ ภารกิจวันนี้คือทำเงิน ไม่ใช่เสียสละ แม้บริษัทแบ็ควอเตอร์จะใหญ่โตมาก มีทหารรับจ้างมากมายภายใต้บังคับบัญชา แต่ทุกคนไม่เคยพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าความภักดี แต่ละคนผูกติดเข้าร่วมแบ็ควอเตอร์เพื่อทำเงิน ไม่ใช่เพื่อเป็นผู้พลีชีพของแบ็ควอเตอร์ ดังนั้น เมื่อมาถึงจุดนี้ เขาไม่สนใจจะทำภารกิจสำเร็จหรือไม่ เขาสนใจเพียงตนเองสามารถออกจากที่นี่อย่างมีชีวิตได้หรือไม่ บทที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง หากเขาฆ่าฮามิด เขาจะสูญเสียไพ่ต่อรองที่สำคัญมาก ดังนั้นเขาไม่มีวันทำเรื่องผิดพลาดโง่ๆเช่นนี้ จากนั้นเขาจ่อปืนไปที่เบนาร์ดเอโน ถามเสียงเกรี้ยวกราด คุณละ คุณมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไร ทำไมไม่หมดสติ เบอร์นาร์ดเอโนหลบสายตาที่จ้องมา มองไปทางซ้ายขวา ตอบด้วยความลังเล ฉัน ฉันไม่รู้เกิดอะไรขึ้นหัวหน้ากลุ่มชายชุดดำเล็งปืนไปยังผู้หญิงที่หมดสติบนพื้นข้างๆเบอร์นาร์ดเอโน สตรีผู้นี้คือภรรยาของเบอร์นาร์ดเอโน เขาพูดด้วยความขุ่นเคือง ไม่รู้ใช่ไหม ดี ฉันจะฆ่าภรรยาคุณ ดูว่าจะเสแสร้งไปถึงไหน พูดจบ ขณะจะลั่นไกปืนโดยไม่มีความลังเลใด ทันใดนั้น มีเสียงเย็นชาดังจากนอกประตู เล็งปืนไปที่สตรีเด็กและคนชราผู้อ่อนแอกว่า มีความสามารถอะไร หัวหน้ากลุ่มคนชุดดำหันศีรษะไปตามเสียงโดยไม่รู้ตัว เห็นชายหนุ่มคนหนึ่งก้าวช้าๆเดินมาจากนอกประตู ชายคนนั้นสวมกางเกงขาสั้น เสื้อแขนสั้นพิมพ์ลายต้นมะพร้าว สวมรองเท้าแตะ รอยยิ้มเยาะเย้ยปรากฏบนใบหน้าของเขา เมื่อตะวันนาเห็นร่างนี้ เธอรู้สึกประดุจเห็นเทพเสด็จลงมาจากสวรรค์ สะอึกสะอื้นด้วยความไม่อยากเชื่อ พูดว่า คุณเย่ นั่นคุณจริงหรือ คุณเย่ ขณะที่พูด น้ำตาไหลพรากออกจากดวงตาทันที เอ่อล้นจนเธอไม่อาจมองเห็นร่างของเย่เฉินได้ชัดเจน ฮามิดตื่นเต้นมากจนอยากกระโดดขึ้นจากพื้น พูดอย่างตื่นเต้น น้องเย่ ในที่สุดคุณก็มา น้องเย่ ไอสาระเลวพวกนี้มาเพื่อลอบสังหารฉัน พวกมันแอบอ้างมาจากวังว่านหลง ฉันสงสัยว่าพวกมันไม่เพียงเล็งเป้ามาที่ฉัน แต่ยังเล็งเป้าไปที่วังว่านหลงด้วย เบอร์นาร์ดเอโนก็จำเย่เฉินได้เวลานี้ เขาไม่รู้ตัวตนแท้จริงของเย่เฉิน แต่เขาจดจำใบหน้าของเย่เฉินได้ลึกซึ้ง ถึงกับเกลียดชังด้วยซ้ำ เพราะเขาเป็นคนพาจางเอ้อเหมามาขายภาพวาดปลอม บังคับตัวเองให้ซื้อขยะมูลค่าหลายร้อยล้านดอลลาร์ เป็นสินค้าเข้าคู่กันสำหรับการประมูลยาเม็ดฟื้นชีพ แต่จะให้นึกฝันอย่างไรเขาไม่มีทางนึกถึง จะได้พบกับชายหนุ่มคนนี้บนเกาะของตนเอง ยิ่งไปกว่านั้น ดูเหมือนตะวันนาจะรู้จักชายหนุ่มคนนี้ด้วย เมื่อคิดถึงการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน และความตื่นตระหนกของผู้ก่อการร้าย เขาตระหนักว่าเย่เฉินอาจเป็นกุญแจสำคัญที่อาจก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ ดังนั้นเขารีบพูดว่า คุณ คุณเย่ ไม่พบกันนานเลยนะคุณเย่ เย่เฉินยิ้มแย้ม พูดว่า คุณเอโน ไม่พบกันนาน ไม่ทราบช่วงนี้ร้านค้าหรูภายใต้ชื่อของคุณยังเปิดจำหน่ายแบบต้องซื้อพ่วงสินค้าอื่นหรือไม่ เบอร์นาร์ดเอโนหลบสายตาเย่เฉินด้วยความอึดอัด การจัดจำหน่ายเช่นนี้เป็นสิ่งจำเป็นแน่นอน แบรนด์หรูของเขาทำเงินจำนวนมากจากการจัดจำหน่ายเช่นนี้ แม้เขาจะสูญเสียครั้งใหญ่จากการจัดจำหน่ายแบบนี้เมื่อครั้งเขาซื้อยาเม็ดฟื้นชีพ แต่เมื่อเทียบกันแล้ว การจัดจำหน่ายของเขาเป็นแบบสากลเป็นที่ยอมรับของผู้บริโภคทั่วโลก ส่งผลให้รายได้ที่ได้รับจากการจัดจำหน่ายแบบนี้เพิ่มเป็นทวีคูณ เขาจะตัดเส้นทางกำไรของตัวเองได้อย่างไรเพียงเพราะเขาเคยขาดทุนครั้งหนึ่ง ในทางตรงกันข้าม ตอนนี้เขาต้องเข้มงวดในการใช้นโยบายนี้มากกว่าเดิม เพื่อชดเชยขาดทุนที่เกิดจากการซื้อยาเม็ดฟื้นชีพ ดังนั้น เขาตอบเย่เฉินน้ำเสียงอึกอัก ตอนนี้เป็นอย่างไรฉันไม่แน่ใจ แต่คุณเย่โปรดวางใจ ไม่ว่าคุณจะชอบสินค้าใดในกลุ่มของเรา สามารถเลือกไปไม่ต้องจ่ายเงิน เย่เฉินพูดประชดประชัน คนตระหนี่อย่างคุณ ถ้าฉันไปที่ร้านคุณหยิบของไม่จ่ายเงิน คุณคงนอนไม่หลับสามวันสามคืนนะสิ เบอร์นาร์ดเอโนรู้สึกอับอายเกินกว่าจะตอบ หัวหน้าชายชุดดำคิดไม่ถึงเย่เฉินยังมีอารมณ์คุยกับตัวประกัน เขาจ่อปืนไปที่เย่เฉินทันที ถามว่า คุณเป็นใคร ทำอะไรกับคนของฉันที่อยู่ด้านนอก เย่เฉินยิ้ม พูดว่า ฉันฆ่าคนของคุณทั้งหมด ตอนนี้ศพกองอยู่บนพื้นด้านนอก หัวหน้าชายชุดดำเบิกตากว้าง คำรามด้วยความไม่อยากเชื่อ เป็นไปได้อย่างไร ทั้งหมดเป็นทหารรับจ้างที่ได้รับการฝึกฝนอย่างดี คุณคนเดียวจะฆ่าพวกเขาทั้งหมดเงียบๆได้อย่างไร